ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง MP-Slime นะครับ วันนี้วันที่3แล้วกับการดอน 400 ลิตร คือเพิ่งจะทำเสร็จไปได้ไม่นาน ไม่ค่อยมีเวลาอัดคลิป ก็เลยมาอัปเดตวันนี้ เมื่อวานไม่ว่างอัด ตอนนี้ก็ ตันแล้ว แล้วก็ได้ดิสมาแล้ว ไหน นี่ ได้ดิสมาแล้ว เก็บแบบฉิวเฉียด ฉิวเฉียดจริงๆ ตอนนี้พลังผมก็ประมาณนี้ 570,000 ก็ดันได้อีก เดี๋ยวก็จะมาชดเชย ก็เดี๋ยวจะมาบอกวิธี แต่อาจจะไม่ละเอียดมาก ก็อย่างแรก ยูเนียนเลย อันนี้คือวิธีการหาเพชรนะ ยูเนียน จุดที่ผมได้เพชรมาก็คือตรงนี้ มันจะได้ 75 จากการ กราบไหว้ฟรีวันละ 3 ครั้ง วันแรกผมได้ เพชรอ่ะ 75 มา 2 อัน วันที่ 2 ผมได้มา 1 วันนี้ไม่ได้ วันนี้ได้อันนี้มาแทนแต่กดใส่ไปแล้ว ได้อันนี้กับเหรียญทอง อันนี้ก็ได้เมื่อวาน นะ แล้วก็อัดพลังผมกดอันนี้ไปจนแม็กแล้ว ตอนนี้กดต่อไม่ได้แล้ว ไอ้ที่เห็น 400 นี่กดไม่ได้นะ ผมกดจนหมดแล้ว แต่ตอนนี้มันบั๊กอยู่ เห็น 1 นี่ไม่ใช่นะ ที่มัน22 เอ้ย 23/23 แล้ว นี่อันนี้คือที่ผมอัด ก็อัดเลือดไปเยอะ พลังก็จะเด้งหน่อย แล้วก็ผ่านด่าน พอสมควร ไปไล่เก็บ มาสักพัก แล้วก็ อีกจุดที่ควรจะเก็บคือ พันธไมตรี นี่แต่อันนี้ผมไม่ได้เก็บ ก็อาจจะเก็บเอา ID ไก่มา ไม่ก็ ID เพื่อนในกิว มาช่วย เก็บ คือจับคู่ 8 ครั้ง ไม่ว่าจะชนะหรือแพ้ก็ตามก็ สู้ให้ได้ 8 ครั้ง มันจะได้ทั้งหมด 44 แล้วก็ไอ้กล่องเนี้ย มันสุ่มได้เพชรด้วย เพชร 50 ผมก็ได้ มาก้อนหนึ่ง แล้วก็ นี่ อันดับ มันเรียกว่าอะไร ต่อสู้สุดพลังจะอันดับ สู้มาถึง ตอนนี้อยู่ท็อป7ก็อาจจะไต่เพิ่ม แล้วก็ในคลิปนี้ผมก็ได้เปิดดิสกิลไปแล้วอันนี้ยังเก็บไว้อยู่เอาไว้กดพรุ่งนี้ เนี่ยซื้อไป เนี่ยพอเข้าวันที่3ปุ๊บผมผ่านเพชรเลยตอนเช้า เอาไปผ่านก็ยูเนียน นี่เอา ดองเพชรเพื่อเอามาอัดกับยูเนียนตอนวันที่3กดไปปุ๊บแล้วก็อัดเลย คือพลังจะเด้งมาเยอะแล้วก็ผ่านด่านง่ายขึ้น เอาว่าผ่านด่านง่ายขึ้นง่ายขึ้นเยอะมากเลย แป๊บเดียวเก็บได้หลายพันเลย แล้ววันที่2ผมเก็บเพชรได้ประมาณหมื่นนิดๆแล้วค่อยมาเก็บวันนี้ต่ออีกนิดหน่อย ผ่านด่านรัวๆ หมื่นกว่าๆประมาณ อย่างดิสที่ได้ นะแล้วก็ เก็บบัตรจับเขตลับระดับสูงไว้16ใบ แล้วถามว่าเก็บไว้ทำไมวันที่2จะมี สภาพอากาศที่ลูเกียจะมา แต่ว่าเผื่อใครยังไม่รู้ถ้าจะจับลูเกียได้ต้องผ่านด่าน ขอดูก่อนนะต้องผ่านด่านไหนสู้จนสุด18ด่านแล้วก็ไปด่านถัดไปถึงจะสุ่มแล้วหาลูเกียเจอ แต่ก็อยู่ที่ดวงด้วยว่าจะเจอลูเกียหรือเปล่า ต่อไปคลิปวันนี้ ก็ แน่นอนครับ โอเค มาอัด skill มาอัดดิส skill มาใส่ skill ให้ดู อันนี้ใส่ไปแล้ว แต่ว่าเดี๋ยวแก้ จะเอาออกเพราะว่าการ์ดอนมันเป็น ตี ATK ตอนนี้ก็ล็อกไว้ก่อน เสีย101เดี๋ยวรีของการ์ดอนก่อน มีน้อยใช้สอยอย่างประหยัดใช้สีม่วงไปก่อนนะ รอเหลือจริงๆก็ค่อยเอาสีทองใส่ อันนี้เข้าไปแล้ว ก็ เอา ATK ใส่ จะเอา ATK ให้มาแทน ตีเวท อันนี้ก็ถือว่า สวยพอสมควร ส่วนพวกทองทองนี่อย่าเพิ่งอัด ผมว่าจะไปอัดใส่ลูเกีย ถ้าเจอ ถ้าจับได้ลูเกียก็จะเอาดิสทองไปลองแบบสุ่มดวงเอาไปใส่ดู เผื่อมันจะติด เผื่อมันจะไม่ทับกัน แต่มันก็ทับอยู่แล้วแหละ แต่แบบทับน้อยอะไรอย่างงี้ มันมีน้อยอ่ะ ของยิ่งมีน้อยอยู่ ไป ต่อไป ของลิซาดอนเรา อย่างแรกก็ เนี่ย อัดดิสเข้าไปให้ครบทุกช่องก่อนนะ แต่ว่าไม่ควรอัดดิสสีม่วงนะ เอาจริง ไม่ควรอัดดิสสีม่วง คือยิ่งมีน้อยๆอยู่ยิ่งต้นเกมไม่ควร แต่ว่า รวยดิสไปแล้วนะฮะ นี่อัดไปเลยนะ ไม่ต้องสนว่าแบบ มันจะทับไหม ให้มันเปิดช่องให้ครบ ผมใส่อันนี้ไปก่อนดีกว่า มันได้ประหยัดช่องเพิ่มได้ด้วย ล็อกเลย แล้วก็ใส่ต่อ คือแล้วก็ถือว่าดวงดีอยู่นะ เพราะว่าได้สั่ง ไอ้เนี่ย ไอ้เรียกว่าอะไรอะ โล่อะ เรื่อง โล่มา3ชิ้นพอดี3ตัว แต่ตัวนี้ผมจะไม่ใส่นะ คือแบบใส่คร่าวๆก็ประมาณนี้ เป็นโล่ไม่ใส่ เดี๋ยว นั่นแหละ เอาไปใส่ให้ลูเกียดีกว่า แล้วก็ขี้เกียจถ่ายโอนให้มันด้วย ขี้เกียจถ่ายตัวนี้ให้ลูเกีย เพราะว่ามันเสียเพชร เปลือง นั่นเอง เปลืองเลย เปิดช่อง ขายช่องหนึ่ง แต่ใส่ไปเลยนะ อันไหนเหลือเยอะก็ใส่เข้าไป เหลือ41ยัดเข้าไป 33 อันเยอะๆก็กดเข้าไปก่อน เข้าไปสักทีเถอะ เปลือง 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 เข้าแล้ว มา จะมาดูกันว่าจะเอาอะไรออกบ้าง เนี่ย ลิซาดอน ตี อ่ะ เรียกว่าตีเวท ตีเวท อันนี้ดีอยู่แล้ว อันนี้ก็ถือว่าดีนะ แต่คือผมจะเอาฮิวเข้าไปใส่ หรือ ตั้งรับโอกาสคีก็จำเป็นอยู่นะ ก็อาจจะเอาไปแทนเนี่ย อาจจะเอาไปแทนสะท้อน เป็น ใส่เข้าไปจนกว่ามันจะแทนสะท้อนนะ ไม่ใช่เอาฮิวไปแทนสะท้อนนะคือแบบ ไอ้ที่มีประโยชน์เอาไปแทนสะท้อน เฮ้ยฮิวยิ่งมีน้อยๆอยู่ ถามจริงมันอยู่ยงคงกระพันแล้วไงวะ เรียบร้อย อันนี้ก็ถือว่า สำหรับพิษม่วงก็ถือว่าสวยพอสมควร มาดูกันพลังเราเด้ง จาก 570,000 ไป 590,000 เหลืออะไรที่เรายังไม่ได้ทำอีก อันนี้ก็ควรหาจะมาใส่นะ อันนี้จับได้ เหมือนจะมีในเขตจับระดับต่ำ นี้จับอยู่ ว่าจะตอนนั้นก็เหมือนสภาพอากาศมาแต่ผมจับไม่ได้ หา รีหาไม่เจอ อันนี้ผมก็จับมาได้ นั่นแหละในสภาพอากาศเดียวกัน เหมือนจะมา พร้อม ไอ้ตัวเนี้ย กับไอ้หนอนฟ้าเนี่ยมาพร้อมด้วยกัน ไคริว เที่ยนึกชื่อไม่ออก มันจะมาพร้อมกัน อันนี้ก็ควรอัพนะ นี่เลเวล อัพให้เป็น 4-5 แต่มันจะได้เลือดเพิ่ม อันนี้ก็โอ้ยังไม่กด ก็ประมาณนี้ 590,000 แล้ว ก็อาจ อัดคลิปจบก็อาจจะไปลงด่านต่ออีกนิดหน่อย ตอนนี้ก็ยังไม่ได้เติมสักกะบาท เดือนหน้ายูโนมาด้วย แบบบรรลัยสายฟรี สมุดไม่พอแลกยูโน แบบติดแข็งรัวๆยูโนมาที มีอะไรทำอีก อ่ะ เรามาสู้อันดับดีกว่า ไม่รู้ตีท็อป4ไหวไหม เผื่อได้ท็อป3โอเค ไม่เจอ ผมได้แค่นี้แหละ ถ้าอยากหาเพชรเร็วๆก็รีบขึ้นอันดับต่อสู้สุดพลัง แล้วก็เข้ากิลด์แล้วก็ไปขอให้ คนที่อยู่อันดับสูงๆอ่ะปล่อยตัวให้หน่อย แบบวางตัวกากๆให้เราตีอ่ะ แล้วเราก็จะได้เพชรจากการขึ้นอันดับใช่ไหมแต่ว่าไม่ได้เพชรจากอันดับนั้นตอนที่มันจะแจกได้ทุกๆ3 ทุ่มอันนั้นจะไม่ได้นะแต่มันขึ้นอันดับปุ๊บมันจะได้เพชร อันนั้นก็จะได้เยอะอยู่นะ ได้เยอะ ทีมเดียวกันเลย ไอเซิร์ฟ805ผมก็ยังเล่นอยู่ แต่ว่าไม่ค่อยได้เข้าไปทำกิจกรรมนู่นนี่นะส่วนใหญ่ก็เข้าไปแจกของ แล้วก็ทำแค่กิจกรรมรายวัน ต่อสู้ข้ามเซิร์ฟก็ไม่ได้เข้าไปทำเลย ไม่ค่อยว่างเท่าไหร่ แจกของให้ลูกกิวยิ่งดึกๆอยู่ขอโทษนะครับลูกกิว ไหวไหมวะเนี่ย เดี๋ยวต้องฆ่ามันก่อน โอ้ยเริ่มไม่ไหวแล้ว โอ้วินสูงอีก มันบัฟหน่อย อุ้ยอุ้ยอุ้ย ไม่นะ เหมือนจะแตก เหมือนจะแพ้ เหมือนจะแพ้ โดนอันติอีก ปึ๊บ ภาวนา เรียบร้อยครับ เรียบร้อยคือแตก กูแตก โอ้ยเรียบร้อย ไม่ไหว อาจจะเป็นเพราะว่า โดนไอ้แมลงเหล็กนี่ ใส่ ลิซาดอนเรา หายเลย tower ต่อสู้ผมก็ยังไม่ได้เข้าไปทำ ยังไม่เข้าไปตี เดี๋ยวนะนอกรอบหรือว่าจะเอาในรอบเลยดีวะ มาในรอบเลยละกัน คลิปมันจะสั้นเกินไป tower ต่อสู้ผมก็ไม่ค่อยได้เข้าไปทำนะเหมือนจะไม่ว่าง เหมือนเมื่อวานก็ไม่ได้เข้ามาทำ200,000ไม่ต้องบัฟหรอก มีโล่อยู่ไม่ค่อยกลัวเท่าไหร่ มีเบา47ถ้าอยากให้อธิบายการหาเพชรแบบละเอียดยิบ ก็คลิปนี้ขอ 20 ไลค์ เดี๋ยวทำคลิปอธิบาย ว่าหาเพชรยังไงตั้งแต่เริ่มแบบละเอียดยิบให้ บัฟหน่อย แข่งโป๊ก อันติตัวนี้ กลางโล่ ครับ น่าจะทุบครับ ผลไม้พวกเบอร์รี่ก็สำคัญนะ คือผมไปขโมยพวก top พวกติดอันดับ คนอะ ไล่ตั้งแต่1ถึง100หรือ50นี่แหละ ไล่ขโมยทุกคนแหละ จะเห็นชื่อผมเด่นๆหน่อย ก็ขออภัยนะครับ ของมันต้องใช้ ของมันต้องใช้ มันต้องมีต้องใช้ เบอร์รี่นี่สำคัญนะ คือ พูดเลยแล้วว่า ทุกด่านอะผมใช้เบอร์รี่หมดเลย ใช้เบอร์รี่ทุกด่านเลย ไอ้นี่ก่อนไอ้นี่ turn ทีหลัง ดู turn ของฝั่งตรงข้ามด้วยนะ แล้วก็ยังไม่ได้คิดว่า เซิร์ฟนี้จะทำทีมอะไรดี อาจจะต้องเล่นๆไปก่อน แล้วค่อยดูท่าทีอีกทีว่าจะเล่นทีมอะไร แต่คือช่วงแรกน่าจะไม่พ้นไฟ คลิปนี้สัก30 นาที ยังมีคนอยู่ฟังด้วยว่า โอ้ สักครู่ เฮ้ย กดผิด ออกเข้ามา จะกดเปลี่ยนของ จะใส่เบอร์รี่ ฮิวเลือด มันจะมีเบอร์รี่ฮิวเลือดอยู่2อย่าง เนี่ยฟื้นฟูเลือด 30% ทันที แล้วก็ลดความเสียหาย แล้วก็ แบบนี้ คือฮิว 3 turn turn ละ 15% ถ้าผมเลือก อันนี้ก็แบบใช้ทันทีแบบกรณีเร่งด่วน อันนี้คือไม่เร่งด่วน ผมจะใช้แบบไม่เร่งด่วน แล้วก็แน่นอนขโมยคนอื่นมาเหมือนเดิม การขโมยเบอร์รี่ในเซิร์ฟผมน่าจะติด top 1แล้ว ต้องบินไอ้นี่ขวดแรง น่าจะตาย เฮ้ยไม่ตายไม่เป็นไร กดใช้เนี่ย ให้นี่ก่อนเตือนถัดไปมันน่ากลัวไอ้ตัวนี้มันแรง เนี่ยมันก็ฮิวเลือดขึ้นมาพอถึง turn ปุ๊บก็ฮิวขึ้นมา นี่เอาจบ turn ปุ๊บฮิวขึ้นมา ก็ใช้เบอร์รี่ตามสถานการณ์ที่ จำเป็นต้องใช้นะ เฮ้ยเมื่อกี้ได้บัตรจับระดับสูงถือว่าดีเลย นี่ก็น่าจะตายแล้ว ฮิวหน่อยฮิวหน่อย ครับผม แล้วก็ ควรไต่นะควรไต่ทุกวันอันนี้ เพราะว่ามันจะได้รางวัลด้วย นี่ รางวัลอันดับ ก็สำหรับผู้เล่นใหม่ก็ถือว่า เอาไปสุ่มเหมือน เอาไป ก็ของดีอยู่ ของดีสำหรับผู้เล่นใหม่ ช่วงเริ่มต้นก็ถือว่าดีแต่หลังๆเริ่มไม่ได้ใช้แล้ว อาจจะพูดไปเรื่อยไปนิด แข็งโป๊ก เดี๋ยวโคตรเกลียด กับไอ้ ยักษ์ มันยักษ์ฟ้า แม่ง ทำไอ้ตัวนี้ก็ทำแข็งอีกตัวก็ทำมึน ไม่ได้เดินนะ ต้องรีบฆ่านี่ก่อน ตีธรรมดาก็น่าจะตาย จำ อันนี้ข่วนก็น่าจะตายละอุ้ยไม่ตาย ไม่จำเป็น ใช้เลยก็ได้ โอ้2,000 สปีด 2,000 เนี่ยเอาหรือยังไปสู้วะเนี่ย อย่างนี้ต้องลดลงมาสักหน่อย เป็นพันเหมือนเดิม ยอม ไม่ไหว คือถ้าสู้คิดว่าสู้ไม่ได้ก็อย่าฝืน มันจะเสียการใหญ่เอาได้ เอาสปีดไว้ก่อน คือเปิดก่อนได้เปรียบ แต่ถ้าบางกรณีก็เปิดก่อนอาจจะได้ปูด ยังไงดีวะ ลองดีไหมเนี่ย ไม่ไหวอย่าฝืน หรืออยากฝืน โอ้เป็นหมื่น ใกล้เต็มหลอดเอาสีม่วงไปก็พอ ลองเฮียไม่ไหวอย่าฝืนเพิ่งพูดไปหยอกหยอก โอ้โห โอ้โห นี่ไงไม่ไหวอย่าฝืน คือชอบฝืนไงชอบฝืนไง เฮียชอบฝืนไง เอาอะไรไปสู้ล่ะครับทีเนี้ย เรียบร้อยครับยอมครับมอบ ไม่ไหวจะฝืน อย่าถ้าไม่ฝืนก็น่าจะไต่ได้ยาว ไว้พรุ่งนี้แล้วกัน ซื้อไม่ได้ แบบเป็นล้านเลยเหรอพี่ ไม่น่ามีอะไรแล้ว ที่เหลือก็อาจจะ ปั่นทีม1ทีม2เดี๋ยวจะทำให้อีกทีม เดี๋ยวจะประมาณนี้ดิ แล้วก็เหมือนจะได้เพชร เดี๋ยวค่อยบอก ตอนแบบละเอียดยิบแล้วกัน คลิปนี้ก็ไม่น่ามีอะไรแล้วครับ ถ้าอยากจะให้ อธิบายวิธีการหาเพชรโดยใช้ กราดอนแบบละเอียดยิบ ก็ 20 ไลค์ครับ กดครับ 20 ไลค์ เดี๋ยวจะมาทำให้ โอเคครับ ไม่น่ามีอะไรละ ก็ขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้ ขอบคุณครับ บ๊ายบาย ไว้เจอกันคลิปหน้า อาจจะอีก2วันข้างหน้า เจอกันครับ